สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารวบรวมกล้องฟูลเฟรมในราคาที่ไม่ได้สูงมากในปี 2023 จะมีตัวไหนบ้างวันนี้ไปชมกันครับ อย่างที่ผมแจ้งไปในต้นคลิปนะครับว่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำกล้องฟูลเฟรมที่มีราคาไม่สูงมากครับ ซึ่งคำว่าราคาไม่ได้สูงมากหรือราคาเริ่มต้นตัวนี้นะครับผมจะจำกัดงบนะครับอยู่ที่เริ่มต้นประมาณ 30,000 บาทถึงสูงสุดประมาณ 50,000 บาทบวกลบนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่หลายๆคนยังสามารถจับต้องได้อยู่ เพราะว่าราคากล้องฟูลเฟรมที่เป็นมาตรฐานแบบกลางๆในยุคปัจจุบันก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 70,000 80,000 หรือ 90,000 บาทนั่นเองนะครับอย่างเจ้าตัว S5 Mark II ก็ราคา 70,000 กว่าบาท Sony A7 Mark IV ราคา 80,000 ส่วนเจ้าตัว Canon EOS R6 Mark II ก็จะมีราคานะครับอยู่ที่ประมาณ 90,000 บาทนั่นเองครับ โดยรุ่นทั้งหมดนะครับอาจจะเป็นรุ่นที่มีระยะเวลาที่เปิดตัวมาอยู่สักพักหนึ่งแล้ว หรือว่าเป็นรุ่นนะครับที่เปิดตัวใหม่แต่อยู่ในซีรีส์ที่เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นนั่นเองครับก็ยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยยี่ห้อแรกกันครับยี่ห้อแรกนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony นั่นเอง Sony นะครับผมอยากจะแนะนำอยู่ 2 รุ่นที่มีประสิทธิภาพค่อนข้างจะดีแล้วราคายังสามารถจับต้องได้ครับกล้องตัวแรกของ Sony ก็คือเจ้าตัวกล้อง Sony A7C เป็นกล้อง Retro ตัวเล็กๆ Full Frame ในราคาที่สามารถจับต้องได้ แล้วก็เจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark III ครับทั้ง 2 ตัวนี้base spec หลักๆนะครับตัวเซนเซอร์จะมีความเหมือนกันเลยก็คือเป็น Full Frame 24 ล้านพิกเซลครับสิ่งที่ไม่แตกต่างกันหลักๆเลยก็คือด้านของดีไซน์ของมันที่ตัวเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark III นะครับจะมีความเป็นกล้อง body ในสไตล์แบบสไตล์ใหญ่ๆครับสไตล์แบบเฮ้ยกล้อง SLR จริงๆจังเลย ส่วนเจ้าตัวกล้อง Sony A7C จะเป็นสไตล์ Retro ที่มีความเล็กแล้วก็เบามากกว่า อีกสิ่งที่สำคัญนะครับที่ 2 ตัวนี้ต่างกันครับคือ A7C จะมีระบบปฏิบัติการนะครับที่ค่อนข้างจะเร็วกว่าแล้วก็ฉลาดกว่า จากระบบ Real Time AF ครับแต่ถ้าให้เทียบกันจริงๆนะครับผมมองว่าความเร็วในการโฟกัสก็จะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ สิ่งที่ A7C ดีกว่าก็คืออย่างที่บอกครับคือเรื่องของ Real Time AF ก็จะมีความฉลาดในด้านโฟกัสมากกว่า แต่สิ่งที่เจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark III เหนือกว่าครับคือด้านการครอบคลุมกล้องด้วยความที่เจ้าตัวกล้องมีขนาดใหญ่กว่านะครับมีจอยสติ๊กมีปุ่มควบคุมที่ละเอียดกว่านั่นเอง ใครนะครับที่ต้องการเอากล้องตัวหนึ่งที่จะไปรับงานไฟล์ดีๆนะครับผมมองว่า A7 Mark III ค่อนข้างจะเหมาะสมมากๆครับในยุคปัจจุบัน ส่วนใครที่ต้องการเอากล้อง full frame ตัวหนึ่งที่จะเอาไว้ท่องเที่ยวผมมองว่า A7C ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวครับ เรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark III ครับคือจอของเจ้าตัวกล้อง Sony A7 Mark III อาจจะไม่ได้มีความคมชัดนะครับหรือว่าสีตรงเท่าไหร่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องระวังครับ ยี่ห้อที่ 2 ที่ผมอยากจะพูดถึงครับก็คือเจ้าตัว Canon EOS RP นั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็ Canon EOS R8 ซึ่งณวันที่เราถ่ายทำกันอยู่ราคาในประเทศไทยยังไม่เปิด ซึ่งผมคาดการณ์ว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 50,000 บวกลบก็ยังสามารถจับต้องได้อยู่ดีครับ เจ้าตัวกล้อง Canon EOS RP ตัวนี้ก็จะเป็นสเปค basic เลยนะครับ ก็คือจะได้ Full Frame 26 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอ 4K ได้นะครับ แต่ก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ รวมถึงน้ำหนักตัวนี้นะครับ ก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเบาเพียง 485 กรัมเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นกล้องฟูลเฟรมตัวหนึ่งที่เล็กราคาดีเบานะครับถ้าใครรู้สึกว่าอยากอัปเกรดขึ้นมานะครับ อยากถ่าย 4K 60 ได้ อยากได้ฟีเจอร์ที่เยอะกว่า อยากได้ฟีเจอร์ใหม่ๆ กล้องที่รวดเร็วกว่า ก็จะมีเจ้าตัวกล้อง Canon EOS R8 ในการรองรับการทำงานพวกนั้นครับ body นะครับทั้ง 2 ตัวก็จะมีขนาดเล็กพอๆกันเลย ไม่ได้มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ แต่ประสิทธิภาพของเจ้าตัว Canon EOS R8 ต้องบอกนะครับว่าน้องๆ EOS R6 Mark II เลยครับ เพียงแค่ตัดระบบกันสั่นออกไปนะครับ แล้วก็ตัดระบบบางอย่างนะครับที่จะไม่ได้สามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเท่านั้นสำหรับคนใช้งานทั่วไปนะครับในลักษณะที่เป็นคนท่องเที่ยว หรือว่าลักษณะที่เป็นรับงานแบบเบื้องต้นนะครับผมมองว่า R8 ก็เหลือเฟือแล้วครับไม่ต้องขึ้นไป R6 Mark II ที่มีราคาสูงกว่าถึง 2 เท่านั่นเอง ยี่ห้อต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำครับก็คือด้าน Panasonic Lumix รุ่นที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้เลยนะครับก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะครับในด้านทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอครับใช้อย่างเดียวนะครับโฟกัสอาจจะสู้คู่แข่งไม่ได้ ตัวนี้ก็คือ Panasonic Lumix S5 เป็นกล้องที่มีดีไซน์ลักษณะ SLR สามารถถ่ายวิดีโอที่เป็นระดับ 4K 60 fps ได้ ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น Light CMOS 24 ล้านพิกเซลก็ให้ประสิทธิภาพค่อนข้างจะดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าใครที่ไปลองไฟเจ้าตัว Panasonic ผมมองว่าไม่น่าจะรอดสักคนครับ เพราะว่าไฟมันดีจริงๆเนาะทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอครับรวมๆของเจ้าตัว Panasonic Lumix S5 นอกจากที่ผมพูดถึงไปนะครับก็จะมีด้านของเลนส์ครับ เพราะเลนส์ตัวนี้นะครับจะใช้เลนส์ที่เป็นของ L mount ที่ทำงานร่วมกันนะครับทั้งเจ้าตัว Panasonic Leica Sigma นะครับคือบอกเลยครับว่าเลนส์ L mount มีเยอะมากๆ ราคานะครับเจ้าตัวเลนส์ L mount บอกเลยนะครับว่าสามารถจับต้องได้มากๆครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์จากทาง Panasonic Series f1.8 ครับราคาน่ารักทุกตัวรวมถึงเลนส์ Sigma ที่มีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับไม่ว่าคุณจะอยากได้เลนส์เล็กเบาน้ำหนักไม่เยอะ ราคาไม่ได้สูงมาก หรือว่าใครอยากได้เลนส์ f1.2 ทาง Sigma ก็มีตอบโจทย์นะครับการทำงานของคุณค่อนข้างจะเยอะครับ ราคาของเจ้าตัว Lumix S5 นะครับราคาตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 50,000 บาทสำหรับ body อย่างเดียว แล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้ auto focus ดีๆ ก็สามารถขึ้นไปที่ S5 Mark II กันได้นะครับ ก็ราคาบวกประมาณ 20,000 บาท ก็ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับสาย Panasonic ผมมองว่า Panasonic Lumix นะครับก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆนะครับสำหรับใครที่กำลังหากล้องระดับเริ่มต้นกันอยู่ครับ ยี่ห้อสุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ครับก็คือด้านเจ้าตัว Nikon นั่นเอง โดยในวันนี้ผมจะมาแนะนำอยู่ 2 รุ่นครับ ตัวแรกครับคือ Nikon Z5 ราคาอยู่ที่ประมาณ30,000ปลายๆ40,000ต้นๆนะครับแกว่งๆอยู่แถวๆนี้ ตัวนี้มันใช้เซ็นเซอร์ของเจ้าตัว Nikon D750 ก็อาจจะมีความเก่าหน่อยแต่ประสิทธิภาพนะครับด้าน Dynamic Range นะครับบอกเลยว่า Nikon ไม่เคยเป็นรองใครครับ การจับถือตัวนี้นะครับอาจจะไม่ได้จับถนัดมากเหมือนเจ้าตัวกล้องรุ่นใหญ่ๆเนาะแต่ด้วยความเป็น Nikon ครับยังไงก็มีความจับถนัดเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นนะครับ โดยสเปคตัวนี้จะสามารถถ่ายวิดีโอได้ 4K 30 fps แล้วก็สามารถถ่ายภาพนิ่งที่ Full Frame 24 ล้านพิกเซล ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะคุ้มค่า แล้วก็ เลนส์ของ Nikon ก็ไม่ได้มีราคาที่สูงจนเกินไป แล้วก็มีให้เลือกค่อนข้างจะหลากหลายในลักษณะที่เป็น full frame เนาะแต่ APS-C นะครับถ้าใครลงไป C30 C50 CFC ก็อาจจะไม่ได้มีความหลากหลายมากขนาดนั้นนั่นเองครับส่วนอีกตัวหนึ่งของทาง Nikon ก็จะเป็นเจ้าตัว C6 Mark II แต่ตัวนี้ราคาอาจจะมีความเกินขึ้นไปนิดนึงนะครับ เพราะราคาตั้งนะครับของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ 66,800 บาท เมื่อนับส่วนลดต่างๆนะครับก็จะอาจได้เห็นนะครับอยู่ที่ประมาณ5กลางๆห้างปลายๆนะครับสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเติมนะครับคือตัวนี้จะได้เซ็นเซอร์ที่เป็น BSI CMOS แล้วคือคุณภาพนะครับมันจะดีกว่าเจ้าตัว C5 พอสมควร ทางด้านงานวิดีโอก็คงยังได้เจ้าตัว 4K 30 fps ครับแต่สิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเติมคือ body ที่แข็งแรงขึ้นนะครับการควบคุมกล้องที่ดีขึ้น การที่มันจับถนัดขึ้น แล้วก็การที่มันเป็น body แบบ vertical แบบจริงๆจังๆครับ ก็ใครที่อยากได้กล้อง Nikon ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะไฟล์ดีมากๆนะครับ มีงบประมาณเกิน 50,000 ได้นิดหน่อย ผมมองว่าเจ้าตัว Nikon Z6 Mark II ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจครับ ถ้าให้ผมตัดสินในวันนี้ว่าเฮ้ยถ้าผมอยากจะแนะนำว่าคุณควรซื้อกล้องรุ่นไหนดีนะครับ ผมก็ต้องบอกครับว่ามันมีความหลากหลายในการใช้งานมากๆเนาะบางคนรู้สึกว่าเฮ้ยกล้อง EOS RP นะครับหรือกล้องNikon Z5 ที่ราคาไม่เกิน 40,000 เพียงพอต่อความต้องการแล้ว หรือใครรู้สึกว่าเฮ้ยต้องการกล้องที่ดีที่สุดในงบนี้นะครับ A7C หรือว่า C6 Mark II นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างจะดีรวมถึง R8 ที่เปิดตัวมาใหม่ หรือใครที่เฮ้ยต้องการงบประมาณนี้แต่ต้องการระบบกันสั่น Sony ทั้ง 2 รุ่นนะครับที่แนะนำไปรวมถึง Nikon Z6 Mark II ก็รองรับนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับอย่างเจ้าตัว Panasonic Lumix S5 ก็รองรับระบบกันสั่นนะครับได้เป็นอย่างดีครับ ลองมา list ก่อนนะครับว่าในการซื้อกล้องของคุณนะครับคุณต้องการสเปคอะไรบ้าง คุณต้องการไฟล์ใหญ่นะครับคุณต้องการวิดีโอดี คุณต้องการกันสั่นหรือคุณต้องการอะไร ลองมา list มาดูก่อนนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับว่าเฮ้ยคุณมี list อะไรบ้างในการเลือกซื้อแล้วก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับว่าคุณต้องการใช้อะไรประมาณไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นไกด์คร่าวๆในการเลือกซื้อกล้อง full frame ในช่วงต้นปี 2023 นี้ ใครสนใจตัวไหนนะครับก็ลองไปเช็คราคานะครับที่ลิงก์ใต้ description นี้กันได้เลยนะครับก็จะมีราคาอยู่ทุกรุ่นนะครับราคาเต็มทุกรุ่นแล้วก็สามารถเข้าไปเช็คในลิงก์ได้นะว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องในปีของเราด้วย ส่วนวันนี้ผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ